ฝึก
อ่า
skill โป๊กเกอร์ผ่านเกมนี้ฉันว่าเธอจะรู้เลยว่าคนไหนบัฟเธออยู่
ถูกต้อง อ่ะเอ้ยจริงเหรอ
ใครอมสองอมแหม่มรู้หมด
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนคนละเกมกัน
โอเค
อมสองอมแหม่มคือ
โตมาแต่ดัมมี่จ้ะ
ดัมมี่
ได้จ้ะ
คนละ job กันนะจ๊ะกับกล่องค่ะ
ใน3คนมีคนเดียวเท่านั้นที่พูดจริงจะไม่เตรียมจะเลือก1 2 3หรือ4ดีคะ
ขอเลือกเป็นหนึ่งครับผม
โอเค
และสิ่งที่อยู่ในกล่องนั้นก็คือ
อะไรของมึงวะ
อันนี้นะ คือเขาจะมีคำอธิบายมาให้ด้วยขอให้ชัดๆสิ่งแรกคืออะไรครับปิงปอง
สิ่งที่อยู่นี้ก็คือไก่ต้มน้ำปลาแล้วมีธูปปัก3อันค่ะ
อ่า
ของอีฉันนะคะเป็น ไอติม banana split รูปค่ะ
ไม่ใช่ค่ะมันคือหัวไดโนเสาร์ไหว้เจ้าค่ะ
อะไรของ
มันคืออันนี้จริงๆฉันพูดความจริงอยู่
โอเคคุณมีเวลา1 นาทีในการ investigate นะคะ เริ่มค่ะ
หัวไดโนเสาร์สีอะไรนะฮะ
นี่คนนี้คนนี้
เริ่มเลยเหรอ
โอ้เทคนิคผมหยิกเขามีเทคนิคผมหยิกตาคม
หัวไดโนเสาร์สีอะไรนะ
สีออกน้ำตาลเข้ม
มีธูปกี่ดอกนะ
ไม่มีธูปค่ะ ไม่มีธูป
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
อันไหนคะ กล้วยหอมกล้วยหอม กล้วยหอมปลายเป็นไอ้วิปครีม แล้วก็มีไอติม
มีช็อกโกแลตไหม
ไม่มีช็อกโกแลตค่ะ
ไม่มีช็อกโกแลต
มีไอติมด้วย
และไอติมก้อน ชากาลิกิค่ะพูดเลยชากาลิกิ
โอเค
มาแล้วค่ะ
หัวหมูใช่ไหม
หัวไม่ใช่หัว
ไก่ต้มน้ำปลา อร่อยไหม
ไม่ได้ชิมนะคะแต่ก็คิดว่า โอ้ยน่าจะกินหนัง
สีอะไรคะสีอะไรไก่ต้มน้ำปลาสี
เหลืองๆค่ะเหลืองๆแบบสุกๆเหลืองๆ
ใส่ผักใส่อะไรไหม
ไม่ใส่เลยอยู่บนจาน
สีเหลืองๆเดียวน้ำท่วมไหม
ไม่มีน้ำเลยแห้งๆนะหนังมันแห้ง
โอ้ยตายแล้ว1 นาทีมันหมดไปเร็วมากเลย
มันเร็วจังเลยอ่ะ
ผมว่าพี่เจนนี่เนี่ยปลอม
เฮ้ย
ของพี่ป๋อมแปมมีแววจริงอยู่เพราะดูมั่นใจ ดูแบบเป๊ะส่วนไก่ต้มน้ำปลามันไม่น่ามาแบบแห้งไหม แต่พี่บอกว่าแบบแห้งแห้งอ่ะ
แห้งนะก็แบบถ้าเอาลิ้นไปเลียก็คงจะแบบสากอยู่อะ
ผมเลือกพี่ป๋อมแปมแล้วกัน
ไอติม
รีบเฉลยไม่งั้นเดี๋ยวไอติมละลาย นะคะเจมส์ตอบว่าเป็นไอติมซันเดย์
และสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้นั่นก็คือ หัวไดโนเสาร์ไหว้เจ้า โดนแดงต้มตุ๋นนะคะ
เห็นไหมฉันเนี่ยพูดความจริงฉันแค่มองเพื่อนแบบ
เก่งมากเลย
ตายแล้วไปเล่นโป๊กเกอร์กับมันดีกว่า
ได้เงินแล้ว
เพราะฉะนั้นอ่ะจอมาจอ fail
จะมาจอเฟล ต่อไปสลับตำแหน่งอาจจะมาฝั่งนี้
เธอต้องมาทำหน้าที่บับบ้างแล้ว ค่ะ
ฉันเลือกกล่องสี่ค่ะ
กล่องสี่มาสิคะ
กล่องสี่นะคะนั่นก็คือ
อะไรอ่ะ
<laughs> อีบ้า
หนึ่งคนคิดหนึ่งคนเฉยๆอีกหนึ่งคนแบบ ยายค่ะมันคืออะไรคะ
ขี้ปลอมค่ะ
ขี้ปลอมเหรอโอเค ปิงปองค่ะ
อันนี้คือรองเท้าติดร่มค่ะ
รองเท้าติดร่ม
ค่ะ
รองเท้าติดร่ม เจมส์ค่ะ
หมวกปีกกว้างสีลุ้ง2ใบ
หมวกปีกกว้างสีลุ้งสองใบไม่เขียนว่าสองใบเลยเหรอไม่เขียนคำว่าสองใบเลย
กับใจเหงาเหงาได้ปะ
เขียนว่า2 ใบ
ใช่ปะ
กับใจเหงาเหงาด้วย
โอเค มึงอะไรจะติดร่มนะรองเท้าติดร่มใช่ปะ
รองเท้า
รองเท้าแบบไหนรองเท้าอะไร
ล่มติด รองเท้าติดร่ม
รองเท้าอะไรเนี่ยอี
รองเท้าส้นสูงไง
ส้นสูงติดร่มได้ด้วยเหรอ
ติด
ติดตรงไหน
ก็ติดแบบเอา
ตรงไหนถามว่าตรงไหน
ก็คือ รองเท้าเนี่ยมันจะติดร่มไว้ตรงหัวมัน
ติดร่มไม่ตรงหัวเหรอ
จะต้องหัวมันแล้วก็เป็นแบบเป็นกลางร่มอ่ะร่มเล็กๆร่มปลอมส้นสูง
ส้นสูงใช่ปะส้นสูงใช่ปะ ส้นสูงสีอะไร
ส้นสูงสีม่วง
ม่วงจริงปะ
ร่มก็ม่วง
ก็ติดสีเดียวกันเลยเหรอ
ใช่เหมือนกันเลย
คู่เดียวใช่ปะร่มบ่อสร้างหรือร่มอะไร
น่าจะสองคู่นะ
น่าจะสี่มึงต้องพูดความจริง เจมส์เจอะไรนะหมวกสีลุง
สองคู่
หมวกปีกกว้างสีลุ้ง2 ใบ
ปีกกว้างรอบอย่างนี้เหรอ
เหมือนคาวบอย
หรอเป็นสี
แล้วงอข้างๆงอข้างๆขึ้นนิดนึงเหมือนหมวกคาวบอย
เป็นสีลุง
แต่เป็นสีลุ้ง2 ใบ
ทั้งสองใบเหมือนกันเลยเป๊ะทรงเป๊ะๆเลยใช่ไหม
2 ใบเหมือนกัน ลองนึกหมวกสมัยขับที่มันเคยดังๆอ่ะที่แบบมันจะแบ่งเป็นสีแบ่งเป็นสีแบ่งเป็นสี
โอเคมึงหยุดอ่ะขี้ปลอมขี้ปลอมเป็นไงอ่ะเป็นแบบเป็นก้อนเป็นเหลวเหรอเลย
ค่ะ ลักษณะเหมือนขี้จริงแต่เป็นของปลอมที่เอาไว้แกล้งคนลักษณะเหมือนขี้หมา
แต่ มันน้อยไปยายเห็นไหมฉันอยากถามแบบทุกคนอีกอะใช่ไหมหมวก สีลุงเนี่ยมีความให้ข้อมูลออกมาอย่างแบบโอเค นู่นนี่แต่เราก็ไม่รู้เนาะ acting ฉลาดเกมโกงมันแบบ แต่เอ๊ะเราเชื่อว่าแม่ๆทั้งสองคนอาจจะเหลือช้อยที่ถูกต้องให้เจมี่เจมเป็นคนแบบอันนี้ก็ได้
จริง
หนูขอตอบหมวกปีกกว้างสีลุงสองใบค่ะ
โอ้
โอ้โห เจมไปเฉลยสิ
สิ่งที่อยู่ในกล่องนั้นก็คือ
รองเท้าติดล้อ
รองเท้าติด รองเท้ามันติด มึงมองเหรอมึงมองเห็นว่ามันมีกี่คู่
มันสองคู่
มึงมองเห็นเหรอ
มันเห็นชัดเจนสองคู่
มึงมองเห็นมันไม่รู้ว่ากี่คู่
สองข้างหนึ่งคู่
สองข้างหนึ่งคู่
มันเห็นอันเดียวแต่ข้างในมันไม่รู้ โธ่อย่าบอกว่ากูตอนอีนี่ตอนค่ะทำเป็นบอกมีหมวกมีอะไร
ข้อนี้เจนนี่เฟลเด้
อ่ะโอเค
ได้แล้ว ไม่อยากเล่นเลยอ่ะ เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สองนะคะยาย และของที่ยายเลือกเบอร์สองนะคะได้แก่ นี่ค่ะ
ตุ๊กตาหมาอีเกีย
ยังค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้เป็นคนบอกชอยอ๋อลืม ค่ะคุณเจนนี่ค่ะ
ค่ะมันคือหมวกนิรภัยปาร์ตี้ค่ะ
ยังไงวะ หมดในรถไฟปาร์ตี้ยังไงวะ
หมวกนิรภัยปาร์ตี้
ค่ะ เยเจมส์คะ
หมวกปีกกว้างสีลุงสองใบ
ไม่ใช่น้องแก้ง
ปิงปองค่ะ คุณจะตอบใหม่ไหมคะ
ตอบใหม่ฮะ มันคือถังดับเพลิงสีส้ม
ถังดับเพลิงสีส้ม
ใช่
โอเค
กระต่ายถือปลากระป๋องค่ะ
ค่ะ
เจมี่เจมส์
ค่ะ
นั่งพักไปเลย ตอนนี้เล่นโทรศัพท์ได้เลย
ตอนนี้เจมมี่เจมตุ๊บนะคะ
ค่ะ กระต่ายสีอะไร
กระต่ายสีขาวหูสีชมพูค่ะ
กระต่ายสีขาวหูสีชมพู
รีบตอบเชียร์
เป็นหูแบบไหน
ก็เป็นหูอย่างนี้แล้วก็มีตรงนี้อันนึงตัวนี้เป็นตั้ง
ถือปลากระป๋องยี่ห้ออะไร
ๆมันไม่ได้ถือนะแต่มันเหมือนเหน็บไว้ตรงนี้เหมือนเอากาวแปะอย่างเงี้ย
อ๋อปลากระป๋องยี่ห้ออะไร
ปลากระป๋องยี่ห้อซื่อสัตย์ค่ะ
ปลากระป๋องซื่อสัตย์ มันมีจริง
อืม
แต่ว่าแม่แต่ตอนสมัยแม่ชอบไปเดินโลตัส
อืม
ซื้อปลากระป๋องซื่อสัตย์กินจนชินเลยตอบปลากระป๋องซื่อสัตย์เจนนี่
อืม ค่ะ
หมวกนิรภัยปาร์ตี้
ค่ะ
ทำไมความปาร์ตี้มันเป็นยังไงคะ
ก็คือมันเป็นหมวกนิรภัยที่ต่อเหมือน
แม้ทำมาเดินด
ไม้ก็ดูมันเป็นต่อจริงมันเหมือนต่อเครื่องกับ
ู เดินดู
ช่องไว้ให้ใส่กระป๋องหรือขวดแอลกอฮอล์เนี่ยแล้วก็ต่อท่อลงไปเพื่อแบบกินเข้าปากพอดีใช่ไหม
เพื่อแบบ ใส่เบียร์ใส่อะไรอย่างนี้สีอะไรคะหมวกสีอะไรคะ
แบบใส่ห มวกสีเหลืองค่ะ
หมวกสีเหลืองวัสดุเป็นยังไงคะ
อืม วัสดุอะไรของ
ของหมวกค่ะ
เป็นอ้าวเขาเรียกอะไรเหมือนหมวกดับเพลิงอ่ะเหมือน
สายโอ้ตายแล้ว
เป็นถังดับเพลิงสีส้ม
แต่ว่าเจมี่เจม
พักก่อนได้
พัก
อย่านะ ถ้าหันมาแล้วนะ
กระต่ายถือปลากระป๋องเนี่ย น่าสนใจ
อืม
แต่ไม่ตอบ
อ่า
เพราะฉะนั้นขอตอบนะคะ
ได้เป็น
ว่า
ถังดับเพลิงสีส้ม
ไม่
ไม่ใช่
หมวกนิรภัยปาร์ตี้ ใส่เบียร์แล้วก็
อ่า
เจมมี่เจมส์ค่ะสิ่งนี้คืออะไรคะให้
วง
ผมบอกแล้วพี่
ยายดูเลย
โชว์เลยค่ะ
พี่ไม่เชื่อผม
ค่ะ
เอานะ
ค่ะ
1 2
หมวกนิรภัยปาร์ตี้
โอ้ยเพราะฉะนั้นคุณยายวินโวย
ไม่แต่ว่าหลังๆมากล่องตอนยายวินเก่งมากเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นของปิงปองเป็นกล่อง3นะคะ อะไรวะ
หมวกปีกกว้างสีลุ้งสอง
เราต้องหยุดอันนี้ได้แล้ว
อันนี้
เป็ดอกแตกค่ะ
เป็ดอกแตก นะคะ คุณคะ
แก้วน้ำน้ำล่องหนค่ะ
ก็แก้วน้ำ
ก็ไม่เขียนมาไม่ใช่กูพูดอะไรล่ะ
แปลก
ๆมึงอะไร
เจมมี่เจมส์คะ
ตลับทอง2 บาท
ตลับทอง2 บาท
1 นาทีค่ะ
เริ่ม
เป็ดอกแตกนี่มันเป็นเป็ดอะไรสีอะไรทำไมถึงต้องเป็ดอกแตก
เป็นตุ๊กตาเป็ดที่มีการฉีกอกแล้วก็นุ่นมันปริ้นออกมา
คุณเจนนี่คะทองกี่บาทนะคะ
ไม่ใช่ค่ะแก้วน้ำน้ำล่องหนค่ะ
หรอแก้วเป็นทรงอะไรคะ
ก็ทรงแก้วไง
ทรงแก้วนะทรงแก้วอะไรมือควายเป็นขี้ค่ะเป็นขี้ค่ะทรงแก้วอะไรมึงไม่ต้องบอกทรงวายทรงอะไรทรงหมู
แก้วทรงแก้วปกติ
ปากแบนปากขวด
ไม่ค่ะเป็นทรงแก้วยาวปกติเลยค่ะ
โหนั่นมันแท่งโมค่ะ เจมมี่เจมส์คะนี่อะไรคะ
ตลับทอง2 บาท
ตลับทอง2 บาทด้วยมันทำอะไรอยู่มันปิดไว้หรอ
มันเปิดอยู่
มันเปิดอยู่แล้วมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง
มันเปิดอยู่มันมีแหวน
มีแหวนในนั้นด้วย
มีแหวน
แล้วมันมีเขียนสลักโลโก้อะไรไหมของยี่ห้อไหน
โอ้โหว่าสายตาดีซะด้วยดิ มี
มึงใส่แว่นอยู่
อันนี้มันแว่นแฟชั่น มีโลโก้มีโลโก้
โลโก้อะไรอ่านให้ฟังหน่อยอ่านให้ฟังอ่านให้ฟังหน่อยอ่านให้ฟังหน่อย
มันอ่านไม่ได้มันอ่านไม่ออก
มันติด branding ป่ะ
ไม่อ่านไม่ออกมันอ่านไม่ออก
อันนี้ก็ไปขี้แล้วค่ะ
มันอ่านไม่ออกจริงๆ
โอเคตอบเลยค่ะสิ่งที่อยู่นี้คือเป็ดอกแตก สิ่งที่อยู่ในนี้ก็คือ
สิ่งที่อยู่ในนี้นะคะนั่นก็คือ ตลับทอง
พี่อ่านออกไหมพี่อ่านออกไหม พี่ลองดูอ่านออกไหมบนหัวเขียนว่าอะไร
อ่านไม่ออก
อ่านออกยัง
อีแจกของจ้า ทอง2 บาทเราอ่านไม่ออกจริง ทอง ทองปลอมแหละอันนี้
เอาเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเอกฉันท์คุณยายวิน วันนี้น่ารักสนุกสนานแล้วก็ดีใจนะเห็นมาตอนเธอฮอร์โมนเธอกี่ขวบนะ
โอ้ย17อะครับ
เหรอ
ปีนี้ผมลองนับดูปีนี้จะอยู่วงการครบ8 ปีละ
เก่งขึ้นเรื่อยๆนะเป็นเด็กที่เก่งขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเห็นแล้วเราก็แบบภูมิอกภูมิใจเอ็นดูเหมือนเห็นลูกเราโตรับปริญญาอะไรอย่างนี้นะคะเอายังไงยินดีกับทุกๆความสำเร็จเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณ
เจม
ครับ
ขอบคุณครับ